สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเล็กรถมือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรดเอนะคะ วันนี้มาพบเจอกันกับเซลล์น้องหนูเล็กอีกแล้วค่ะ ที่นี่ที่เดิม บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 ค่ะ แหล่งรวมรถมือสองนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับต้นๆเลยในย่านนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้หนูเล็กด้วย ตัวรถที่จะมาแนะนำกันนะคะ บอกเลยว่าเอาใจสาย Honda แน่นอนค่ะ วัยรุ่นสาย H ต้องเข้านะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ได้ที่สำคัญดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแล้วได้ตัวเครื่อง 1,000 เทอร์โบไปด้วยค่ะ กับเจ้า Honda City 1.0 SV Turbo คันนี้ ปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 ค่ะ มาพร้อมเลขไมล์เพียง 27,000 กิโลเท่านั้นนะคะเลขไมล์น้อยมากนะคะ ตัวรถบอกเลยว่าสวยเหมือนหลุดจากป้ายแดงมาเลยพี่ๆขาใช้งานน้อยนะคะ รับประกันเลยค่ะ ไม่มีประวัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักนะคะ น้ำท่วมกับสีกอมใหม่มาอย่างแน่นอนค่ะ สภาพรถสวยๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของรายละเอียดตัวรถกันก่อนเข้าชมเดี๋ยวหนูเล็กแจ้งราคาเสนอขายก่อนเลย เพื่อพี่ๆจะได้ตัดสินใจนะคะสำหรับราคาเสนอขายคันนี้ 469,000 บาทค่ะผ่อน rate อยู่ที่ 6,000 จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับเครดิตของพี่ๆเลยนะ มาเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของสภาพรถกันค่ะ ด้านหน้าได้โคมไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมพร้อมโลโก้ตัว H แบบนี้ เลขทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะคะ เลขสวยด้วยนะ 99 นะคะ ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดมากๆเลย สีเดิมเนียนบางนะคะ สีดำเท่นะคะ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสุดๆ ล้อแม็กค่ะได้เป็นสี two-tone นะคะดำปัดเงา โอ้โห ลายล้อแม็กสีสวยเลยพี่ๆค่ะ ช่วงล่างไม่มีสนิมนะคะ สภาพสวยกริบเลย ไม่ใช่รถจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือเปิดได้เป็นโครเมียมพร้อมกับตัว keyless นะคะ ที่ติดตั้งมาให้แล้วด้วย คันนี้ติดฟิล์ม ติดคิ้วกันสาดนะคะ มาให้จากโรงงาน มาให้จากตอนป้ายแดงเลยนะของแถมของเขานะคะ ภายในค่ะ คุมโทนสีดำนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยกริบเลย เห็น QC จากไกลๆเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนคันไขนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะ หรือฝั่งคนขับทั้งสองฝั่งเขามีไฟ ambient light ซ่อนอยู่นะคะ ก็จะส่องสว่างให้เห็นในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ หรือตรงช่องเท้านั่นเอง ในส่วนของตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะโอ้โห บอกเลยว่าลักษณะเบาะเนี่ยโอบกระชับกับตัวสรีระหลังได้ดีมากๆเลย เบาะสภาพเดิม หนังเดิมโรงงานเลยค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนหนังนะคะ พวงมาลัยได้multifunction ไม่มีรอยถลอกค่ะ มาพร้อมหน้าจอนะคะ ขออภัยค่ะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยสภาพสวยกริบนะคะ เดินตะเข็บได้สีเทาแบบนี้ริ้วรอยน้อยมากพี่ๆขา อ่ะปุ่ม push start อยู่ด้านนี้นะคะ ปุ่ม push start เขาก็จะเป็นสีดำบอกเลยคันนี้ดุนะคะสปอร์ตดุ เดี๋ยวสตาร์ทให้ชมเลขไมล์กันค่ะ อ่ะนี่ เลขไมล์นะคะของเขาอยู่ที่ 7,351 กิโลเท่านั้น ไมล์เดิมเลยพี่ๆ ไมล์น้อยจริงๆค่ะนะคะ ได้คันนี้ไปนะ ใช้อีกยาว เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนตัวไมล์ขนาดนี้นะคะ ในส่วนของหน้าจอได้เป็นจอทัชสกรีนพร้อมกล้องมองหลังค่ะนะคะ จอขนาดใหญ่พอสมควรนะพี่ๆขาแล้วก็ตัวคอนโซลเขาก็จะตัดดำมาทั้งหมดเลยนะคะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ช่องเชื่อมต่อ USB นะคะ หรือว่าชาร์จแบตได้ 2 ช่องกันเลยทีเดียวค่ะ มีระบบ A off นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้งานนะคะ เพราะว่ามันก็จะอาจจะมีความรำคาญนิดนึงในการใช้โหมดฟังก์ชันนี้ เพราะเวลาเราเบรกปุ๊บเนี่ย ระบบมันก็จะถ้าเราจอดเครื่องมันก็จะดับนะคะ พอเวลาเราจะ เหยียบคันเร่งเครื่องมันถึงจะสตาร์ทติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง บางท่านก็จะรำคาญกันอ่ะมีระบบ Eco นะคะ ประหยัดน้ำมันให้ แล้วก็ตัวเกียร์ก็เป็นออโต้แบบถุง หัวเกียร์สภาพใหม่ ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ ตัวเบรกได้เป็นแบบก้านนะคะ เบรกมือแบบนี้ไปค่ะ เบาะนั่งด้านข้างนะคะ สวยกริบเลย สภาพนี้โอ้โห บอกเลยว่าให้ไปเลย 5 ดาวนะพี่ๆค่ะ บริเวณ หลังคานะคะ ไม่มีรอยยันเจิมค่ะ กระจกม่านบังแดดนะคะ มีให้ทั้งสองฝั่ง นี่ก็จะเป็นใบสคบนะคะ 469,000 บาทที่เสนอขายกัน ราคานี้ราคาดีแน่นอนนะคะ ในส่วนของประตูด้านหลังค่ะ นี่ ด้านหลังฝั่งขวานะคะสะโพกไม่มีรอยบุบลักกี้มือเปิดไม่มีรอยถลอกค่ะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะจากด้านในนะ หัวหมอนมีมาให้ 3 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็โอ้โห หลังคาหรือว่า headroom เนี่ยคือสูงโปร่งนะคะ แล้วก็ legroom ก็คือยืดขาได้ยาวๆเลย แล้วคันนี้ปูพรมมาให้แล้วด้วยนะ แถมพรมไปให้แบบนี้ไม่ดึงออกนะคะ ตัวเบาะค่ะสามารถปรับพับได้ราบเรียบแบบนี้เลย เพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้ตัวรถนะคะ ให้ตัวรถเนี่ยอเนกประสงค์มากขึ้น เดี๋ยวขอดับรถแป๊บหนึ่งอ่ะถัดมาค่ะ เสารับสัญญาณได้มาเป็นแบบ shark fin นะคะ แล้วก็สปอยเลอร์นะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ กระจกไร้ฝ้าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมเซ็นเซอร์ แล้วก็กล้องมองหลังที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานด้วยนะคะ ไฟท้ายสวยเลย ไฟท้าย LED นะคะ พร้อมไฟเบรกทับทิม บอกเลยตัวรถรายละเอียดนี่คือสวยรอบคันเลยพี่ๆขาสวยรอบคันจริงๆ ด้านซ้ายรอยบุบลักยิ้มไม่มีนะคะ สีนี่คือสม่ำเสมอ สีเดิมเนียนบางทั้งคันเลยค่ะ สีไม่มีลอกล่อนนะคะ ไม่ถูกทำสีมา สวยน่าใช้มากๆเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราขออนุญาตย้ำนะคะ ในส่วนของรายละเอียดครั้งหนึ่งค่ะ Honda City 1.0V Turbo คันนี้เป็นตัว SV นะคะ ปี 2022.23 เลขไมล์อยู่ที่ 27,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคา 469,000 บาท ผ่อน 8,000 รายได้ 16,000 เช่าซื้อคนเดียวจบได้เลยค่ะ ใครที่ไม่ติดล่าช้าแบ็คลิสต์นะคะ อาชีพชัดเจนมีที่มาของอาชีพออกรถได้ทุกท่านแน่นอนค่ะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมจนจบคลิปค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูเล็กขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ